สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันเบิดทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้วันที่ 6 เดือน 9 2064 จะมาลงแนวทางเลขหุ้นจีนเช้าบ่ายเนาะ แล้วก็ดาวโจนส์ VIP เนาะ ทั้งเวลา มี 2 เวลาเนาะ ดาวโจนส์ VIP เวลาเที่ยงคืน 30 นาที กับเวลาตี 3 5 นาทีเนาะ จะมาลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ จะมาลงให้มื้อนี้เลยเนาะ ก่อนจะไปเอาเลข ก่อนจะไปเอาแนวทาง พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทาง YouTube ไว้เนาะ เวลาข่อยไลฟ์สด หรือว่าเวลาข่อยลงคลิปเนาะ ซุเจ้าก็สิฮู้สิเห็นเลยว่าข่อยกำลังเอาคลิปลงเนาะ มันก็สิแจ้งเตือนบอกเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อ ขอขอบมกขอขอบใจหลายๆ สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ อ่ะ พร้อมแล้วไปเอากันเลยจ้ะ เอา เฮามาเอากันเลยเนาะ มาเริ่มที่ดาวโจนส์ VIP เนาะ วันที่ 6 วันที่ 7 เนาะ เดือน 9 2064 วันที่ 6 จะเป็นเวลาเที่ยงคืนวันนี้เนาะ เที่ยงคืนมื้อนี้ 30 นาที ถ้าวันที่ 7 มันจะเลย ถ้าตี 3 มันจะเป็นวันที่ 7 เนาะ ตี 3 5 นาทีเนาะ เป็น 2 เวลาเนาะ ดาวโจนส์ VIP เนาะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เด่นหยังนี่ วันที่ 6 วันที่ 7 นี่เด่นหยัง เด่น 3 กับ 4 เนาะ เด่น 3 กับ 4 รูดยังไง รูด 3 กับ 4 รูดนะครับ รูดเนาะ รูด 3 ย้ำว่ารูด 3 รูดไปกลับ แต่ถ้ารูด 4 รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับ บนล่างเนาะ รูด 3 รูดยังไง 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 เนาะ แล้วแต่ใครจะเอาตัวไหนเนาะ รูดเอา ทีนี้ถ้ารูด 3 รูดไปกลับเนาะ ถ้ารูด 4 รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะ ทีนี้ผมเน้นให้ เน้นไปที่ 38 หรือ 83 เนาะ หรือว่า 3 ตัวจะให้ไป 138 หรือว่า 831 381 181 ก็แล้วแต่เนาะ จะสลับจับใส่ก็ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ ทีนี้บนล่างเด้อ ทั้ง 2 เวลาเด้อ นี่เด้อ 2 เวลาเนาะ มี 00 30 นาทีกับตี 3 5 นาที ทั้งบนทั้งล่างเลย ทั้ง 2 เวลา ขอให้เฮงๆ เด้อ งวดประจำวันที่ 6 วันที่ 7 เนาะ เดือน 9 2014 จ้า ดาวโจนส์ เฮามาต่อกันที่หุ้นจีนเช้าบ่ายของวันนี้เนาะ ตอนเช้าก็ประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะ เลขออก ตอนบ่ายก็บ่ายครึ่งเนาะ วันที่ 6 เดือน 9 2064 หุ้นจีนให้เด่นไปที่ 6 กับ 1 เนาะ รูดตรงๆ เนาะ อันนี้รูดตรงๆ เนาะ ถ้ามันเข้ามันจะเข้าตรงๆ บนล่างเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ บนล่าง บนล่าง บนล่างเนาะ บนล่าง รูด 6 รูดยังไง 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 10 12 13 14 15 16 17 18 19 เนาะ รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะ รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับ ถ้ามันเข้า มันจะเข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะ แต่ถ้าใครอยากกลับก็แล้วแต่เนาะ ขอให้เฮงๆ เด้อ หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้เนาะ ขอให้เฮงๆ จ้า เอา ก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หุ้นจีนเช้าบ่ายของวันนี้กับ ดาวโจร VIP เนาะวันที่ 6 วันนี้เนาะขอให้เฮงเบิดทุกคนทุกคน ฟังคำเตือนก่อนคำเตือนผู้ใดที่นำเลขข่อยไปซื้อเนาะฟังคำเตือนก่อนคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกหยังข่อยเองยังบ่ฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกหยังจังซั่นจังว่านำเลขไปซื้ออย่างมีสติเนาะอย่างมีสติพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะทาง YouTube เฮาหรือว่ากดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ สบายดี